สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหฮะ
ยังไม่หมดกันใช่ไหมเนี่ย เราไปเจอกันมาที่ อ๋อ hello check one two two
ฮัลโหล โอ้โห บรรยากาศฮะ เป็นกันเองมากครับผม
ครับ
ก็ แนะนำตัวกันไหมฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ
ได้เลย
สวัสดีนะครับ ผมชื่อบูมสหรัฐนะครับ มาจากรายการ The Star Idol ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมภูมิพงษ์รัชตานะครับ มาจากรายการ The Star Idol ครับ
อ่า
เรียกว่าข้างบนนี้ลมเย็นมากๆนะครับ
นี่ลมเย็นมากๆฮะและ
ไปเติมพลังกินข้าวกันมาหรือยังฮะ
นี่
ทางด้านหลังน้องๆฮัลโหล
ฮัลโหลไม่ ฮัลโหลครับ
เช็คเช็คก่อน
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เหนื่อยกับการละเล่นแล้วนะครับผมสามารถมาหยุดอยู่ตรงหน้าเวทีนี้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกพี่สองคนจะมาร้องเพลงนะฮะเผื่อน้องๆอยากฟังนะครับฟังได้นะครับรับรองว่าเป็นเพลงแรกเนี่ยน้องๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ร้องได้แน่นอน
นี่ร้องได้แน่นอนร้องได้แน่นอน
โอ้โห
โอ้โหทำไมน้องๆเสียงดีมากฮะ
energy ดีมาก
น้องๆข้างหน้านี่เสียงลั่นมาก
ต้องให้คุณพี่สามท่านนี้ที่ใส่เสื้อเต็มแม็กมาด้วยนะ ให้เขา
เอาล่ะฮะ
มาเต้นบนเวทีกันไหม
สนใจไหมฮะพวกเราไม่ติดฮะ
นี่เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
ไหนๆก็ใส่เสื้อมาแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยใครใส่เสื้อเต็มแม็กเนี่ยมาเต้นก็ได้นะฮะหรือ
เดี๋ยวเราจะมีสอนท่าเต้น แล้วถ้าใครเต้นได้ดีที่สุด จะได้ขึ้นมาเต้นบนเวทีกับพวกเรา
<laughs> แล้วเขาจะกล้าเต้นอย่างนี้ไหมเนี่ยพี่เผื่อเขาไม่อยากขึ้นมาเต้นบนเวทีเอาเป็นว่าใครอยากเต้นก็สามารถเต้นได้นะฮะ
<laughs> อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เราไปฟังเพลงแรกกันก่อนไหมครับ
ครับ
อยากฟังกันหรือยังครับ โอเค ไปฟังเพลงแรกกันเลยแล้วกัน
ได้ฮะไป หลีดพร้อมนะฮะ
เฮ้
เบ
เพลงนี้มอบให้วัยรุ่นทุกคนเลย
วัยรุ่น
แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อกับคนนี้
มันตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้จะจองไว้ไม่อยากให้ใครได้พบเธอ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
ทุกคนมาแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบ
แต่เธอตอบมาว่า
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพนม bad boy bad boy ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับหนุ่ม good boy
เตอเตอหน่อยให้เดอไอเดอไอเดอเควเยอะเยอะหน่อย ready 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 เอกล้ากล้าหน่อย no matter
โอ้ลงมาเลยเหรอ
what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจังก็คนนี้มันตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้จะจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ
เอ้า
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
ร้องได้หรือเปล่าร้องได้เปล่า แต่เธอตอบมาว่าเธอร้องไหมทรงนี้มา
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยให้กินกับผู้ชาย bad boy เอ้า คงต้องปล่อยโทพนุ่ม เอ้า bad boy ส่ง
ทรงยัง bad sad ยังโหสุดยอดมากเนาะ
ยังบ่อยปล่อยเธอ
ไปกับไอ้หนุ่ม good boy
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ถ้าจะเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน
เออ
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก
พร้อมไหม
ถ้าจะเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมาก่อน
ไม่ชอบผู้ชาย bad อะค่ะ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รัก
ฉันคงต้องปล่อย
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยอ่ะ
อ้อ ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy เอ้าโชว์พอหนุ่มอะ
Boy
โอ้
boy
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy จ้าจ้าจ้า
สองมือช่วยกันหน่อยมา
มา บอกไป ผมไม่กล้ายกสูงเลยครับยังไม่ได้แวะขนรักแร้ครับ
โชพนุ่ม
Bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
เย่เย่เย่
ขอบคุณฮะ